เรากลับมาต่อเนาะมาที่แบบฝึกหัดที่ 1 การประมาณค่าจำนวนเต็มพันกันแล้วนะ จงประมาณค่าของจำนวนต่อไปนี้โอ้โหถ้าให้อย่างนี้มาเป็นไงหวานหมูเลยไหมน้องๆเก็บให้หมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่เงื่อนไขก่อนเราจะประมาณค่าจำนวนเต็มพันเราดูที่หลักร้อยต้องไหมโน้ตไว้โน้ตไว้ โน้ตไว้เลยโน้ตรอไว้ โน้ตรอไว้เลย ดังนั้นข้อที่ 1 มองปุ๊บตอบปั๊บมองปั๊บตอบปุ๊บนะครับ5ปัดขึ้นเป็น 3,000 เรียบร้อย2 0ปัดลงก็ 3,000 นั่นเอง ข้อ 3โอ้นี่เห็นไหมข้อ3นี่ต้องระวังเพราะว่ามันมี9เยอะ พอมี9เยอะมันทำให้เราสับสนได้ถูกต้องไหมดังนั้นข้อ3ปัดเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มพันได้เท่าไหร่ ได้ 10,000 แล้วเนาะโอเคไหมครับตามทันนะ มาดูที่ข้อ 4 2 ปัดลงถูกต้องไหมครับก็กลายเป็น 56,000 โอ้โห เร็วมากเร็วมากเราไปต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 2 ก็เป็นการประมาณค่าจำนวนเต็มพันนะแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับรอบนี้มาเป็น โจทย์ปัญหาแล้วเรามาอ่านโจทย์กันดีกว่า ข้อที่ 1 ถ้าปิ่นมีเงิน 7,614 บาท ปิ่นมีเงินประมาณกี่บาทตอบเป็นจำนวนเต็มพัน ดูที่หลักร้อยถูกต้องไหมเราปัดขึ้นเลยโอ้โหถ้าถามมาอย่างนี้ เสร็จเลยถามมาอย่างนี้ ดังนั้น ปิ่นมีเงินประมาณ 8,000 ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ปิ่นต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 24,498 จึงหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก่อน ได้ 24,500 จากนั้นจึงหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันได้ 25,000 ปิ่นหาค่าเป็นจำนวนเต็มพันของ 24,498 ได้ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้คือแค่ถามความเข้าใจของเราเนาะ ทีนี้น้องๆต้องรู้ก่อนว่าเวลาเราจะหาค่าจำนวนเต็มพันให้เราดูหลักร้อยถูกต้องไหมครับดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก่อนเราอยากรู้ค่าประมาณจำนวนเต็มเท่าไหร่เราก็เข้าเงื่อนไขเลยถูกต้องไหมดังนั้นถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 24,498 เนี่ยเราดูที่หลักร้อยได้เลยถูกต้องไหมครับดังนั้นการประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก่อนเนี่ยไม่ต้องทำเนาะ ดังนั้นไม่ถูกต้องนะโจทย์ถามว่าถูกไหมแบบนี้ไม่ถูกต้อง บอกไปเลย ไม่ถูกต้อง เพราะเราหาได้เลยนะ เราหาเป็น จำนวน เต็ม พัน ได้เลย จากการดูยังไงจากการดูที่หลักร้อยเนาะ ดังนั้น ถ้าปิ่นต้องการหาจำนวนเต็มพันของข้อนี้มันคือเท่าไหร่จริงๆมันคือ 24,000 นั่นเองเห็นไหมครับว่า คำตอบมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ น้องๆจำให้ดีนะครับหาค่าประมาณของจำนวนเต็มอะไรน้องๆก็เข้าเงื่อนไขได้เลย น้องๆจำเงื่อนไขได้เนาะก็คือให้ดูหลักที่อยู่ถัดไปทางขวามือนะเราก็ดูว่าเป็น0ถึง4ปัดลง5ถึง9ปัดขึ้น มาดูข้อที่3กัน ถ้าเพชรมีเงินประมาณ 9,000 จำนวนเงินที่น้อยที่สุดและจำนวนเงินที่มากที่สุดที่เพชรมีได้เป็นเท่าไหร่โอ้อันนี้แหละ อันเนี้ยยากแล้วอันนี้เริ่มยากแล้วมันเป็นการแจกแจงทุกๆจำนวนเลยแล้วก็มาหาดูว่า จำนวนที่มากที่สุดหรือจำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ยมันควรจะเป็นจำนวนอะไรน้องๆจำได้เนาะ เราจะแจกแจงก่อน ดังนั้นน้องๆต้องรู้ก่อนว่าการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันน่ะเราดูที่หลักร้อยถูกต้องไหมครับ ถ้าพี่หมูต้องการจะหาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดก่อน นะครับ ทีนี้น้องๆรู้แล้วว่า ค่าประมาณเนี่ยถ้าเกิน5ปัดขึ้นเป็น4ปัดลงถูกต้องไหม พี่หมูขอถามก่อนว่า 8,499 กับ 8,500 น้องๆคิดว่า 8,499 เนี่ยปัดขึ้นหรือปัดลง เต็มพัน ต้องมันจะประมาณเป็นเท่าไหร่ 8,000 ถูกต้องไหม ไอ้จำนวนแรกเนี่ย 8,499 เนี่ยประมาณเป็นจำนวนเต็มพันได้ 8,000 เนาะดังนั้น 8,499 เนี่ยตัดออกเลยครับ เป็นไปไม่ได้ แล้ว 8,500 ล่ะ 8,500 เราดูที่หลักร้อยถูกต้องไหมก็จะปัดขึ้น เป็นประมาณ 9,000 ถูกต้องไหมครับอันเนี้ยถึงจะได้แล้ว และเราก็จะรู้แล้วว่าจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วถูกต้องไหมครับที่สามารถเป็นไปได้คือ 8,500 อันเนี้ยคือจำนวนที่น้อยที่สุด น้อยสุดแล้วถูกต้องไหมครับ เพราะว่า 8,499 เนี่ยน้อยกว่า 8,500 นะแต่เวลาประมาณแล้วมันไม่ได้ 9,000 ดังนั้น 8,500 คือจำนวนที่น้อยที่สุดเนาะถูกต้องไหม 8,501 ล่ะ ก็ใช่เห็นไหมครับ 8,501 ไล่ไปเรื่อยๆเลย จนถึง 9,000 9,000 ก็ประมาณได้ 9,000 ถูกต้องไหม ไล่ไปจนถึงเท่าไหร่ 9,499 ลองดูซิกับ 9,500 มันต่างกันยังไง น้องๆจะเห็นว่าพอเราไล่ไปถึง 9,499 เนี่ยน้องๆลองดูก่อนว่า 9,499 เนี่ย ประมาณเต็มพันเนี่ยได้เท่าไหร่น้องๆก็จะรู้แล้วว่า 9,499 นั้นก็จะประมาณได้ 9,000 นั่นเองเห็นไหม แต่พอขยับขึ้นเป็น 9,500 เนี่ย 9,500 นี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น 10,000 เลยถูกต้องไหมครับมันก็จะเปลี่ยนไปเลยถูกต้องไหมแต่โจทย์ถามว่าเขาต้องการประมาณได้ 9,000 ดังนั้น 9,500 ก็จะต้องถูกตัดออก เห็นไหมน้องๆก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนที่มากที่สุด เนี่ยจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยมันคือ 9,400 เห็นไหมครับเห็นไหมเราก็มาลบออกอันเนี้ยเดี๋ยวนะ นี้ไม่ใช่เห็นไหมไล่มาเลยดังนั้นจำนวนที่ น้อยที่สุดนะครับคือ 8,500 ส่วนจำนวนที่มากที่สุด คือ 9,499 อันเนี้ยน้องๆต้องระวังโจทย์แนวแนวนี้นะโจทย์แนวแนวนี้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับพี่หมูนะโจทย์แนวนี้ยากน้องๆต้องวิเคราะห์ ต้องวิเคราะห์นิดหนึ่ง มาดูแบบฝึกหัดถัดไป โอเคเป็นจำนวนเต็มหมื่นแล้ว แบบฝึกหัดที่ 1 การประมาณค่าจำนวนเต็มหมื่นจงเติมช่องว่าง มาอ่านโจทย์ก่อนจากข้อมูลพ.ศ. 2557 มีนักท่องเที่ยวจากเบลเยียม 99,729 คน ดังนั้น 99,729 เลขโดดในหลักพันเป็นอะไรโอ้โหนี่แค่ถามเองเลขโดดในหลักพันก็คือเลข 9 ไง ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 99,729 ก็คือ เต็มหมื่นถูกต้องไหมครับดังนั้นคือ 100,000 ดังนั้นพ.ศ. 2557 มีนักท่องเที่ยวจากเบลเยียมประมาณ 100,000 นั่นเอง นะครับ มาดูข้อที่2นะ เลขโดดในหลักพันคือ0ถูกต้องไหม เขาต้องการเป็นจำนวนเต็มหมื่นถูกต้องไหมครับดังนั้น0ปัดลง ก็จะเหลือแค่ 550,000 ก็ดังนั้นพศ 2557 ก็มีนักท่องเที่ยวจากกัมพูชา 550,000 เขาถามซ้ำเนาะ เขาถามซ้ำเฉยๆ มาดูสุดท้ายค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเราก็ต้องดูหลักพันเหมือนเดิมนะครับ เขาถามว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 206,794 คือเท่าไหร่เลข6ปัดขึ้นถูกต้องไหมครับดังนั้นเป็น 200,000 ดังนั้นเป็น 210,000 นะโอเคให้ผมเขียนใหม่ เป็น 210,000 นะครับ แล้วก็เขียนซ้ำ ก็จบไปแล้วนะแบบฝึกหัดที่1นะครับค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น เราไปดูหน้าถัดไปกันบ้าง โอ้เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนแล้วนะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนเราดูที่หลักอะไรดูที่หลักหมื่นนะครับ ไกด์หลักหมื่นไว้อันที่2ก็เหมือนกันไกด์หลักหมื่นไว้ ตอบคำถามได้เลยค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 1,069,149 คือ เลข6ปัดขึ้นเป็น 1,100,000 เนาะ นะครับน้องเขียนซ้ำได้เลยก็เขาทวนนะเขาทวนคำตอบ เห็นไหมครับว่าพอน้องๆเริ่มรู้หลักการของมันแล้วเนี่ยเราตอบได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะเห็นไหมแค่2บรรทัด2ประโยคนี้เราตอบแล้ว ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 487,487 ปัดขึ้นถูกต้องไหมครับเลข8เป็น 500,000 เขียนซ้ำ 500,000 เลยเขาทวนคำตอบนะ เห็นไหมจำนวนประมาณเต็มจำนวนเต็มแสนก็ไม่ได้ยากนะครับหลักการเดียวกันกับเต็มหมื่นเต็มพันเต็มร้อยเต็มสิบนะ มาดูที่ แบบฝึกหัด ที่1อันนี้เหมือนกันคือการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านโอ้โห จำนวนเต็มล้านแล้วนะเห็นไหมครับว่าเริ่มเยอะขึ้น มาเป็นโจทย์ปัญหาด้วยเขาถามว่า มาดูที่โจทย์ที่ต้องการก่อนนะเขาถามว่าเดือนเมษายนมียอดผู้โดยสารประมาณเท่าไหร่ อ๋อเขาต้องการเดือนเมษาต้องการเดือนมีนา โอเคเราจะได้รู้ keyword ก่อนว่าเราควรจะ หาอะไรนะครับเพราะว่าไม่งั้นตัวเลขที่โจทย์ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะเห็นปะ เขาถามแค่เดือนเมษากับเดือนมีนาดังนั้นเราไปอ่านโจทย์กัน ตั้งแต่วันที่1เมษายนพศ2560รถไฟฟ้า BTS ได้ปรับ ค่าโดยสารส่วนต่อขยายรถไฟบลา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 อะไรไม่รู้แหละน้องๆอ่านมาเนี่ยจริงๆมันมีแค่น้ำทั้งนั้นเลยไม่ได้เกี่ยวกับโจทย์ที่เขาถามเลยเห็นไหมที่พี่หมูให้น้องๆอ่านโจทย์อ่านที่โจทย์ถามก่อนโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการเดือนเมษามียอดผู้โดยสารเท่าไหร่ เดือนมีนาคมมียอดผู้โดยสารเท่าไหร่ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรู้ พวกที่เป็นแบบค่าโดยสารปรับจาก52บาท เป็น57บาทอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับที่เราต้องการเลย หลังจากนั้นล่ะเขาบอกว่ายอดผู้โดยสารในเดือนเมษายนนี่แหละเห็นไหม มี18ล้าน และ ผู้โดยสารเฉลี่ยวันละเนี่ยไม่ต้องการรู้แล้วก็มารู้อีกทีนึงคือเดือนมีนาคม เห็นไหม เนี่ยเราต้องการแค่นี้นะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องการรู้อะไรเยอะกว่านี้แล้ว แทบจะตอบได้เลยถูกต้องไหม ดังนั้นเวลาน้องอ่านอย่าเพิ่งอ่านโจทย์อ่านไปดูที่คำถามเลยว่าโจทย์ต้องการอะไรแล้วค่อยไปอ่านโจทย์ใหม่แล้วก็พยายามกวาดหาดูว่าไอ้ที่เขาถามเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ทีนี้เราก็จะมาดูได้เลยว่าเดือนเมษายนมียอดผู้โดยสาร ประมาณเขาให้ประมาณจำนวนเต็มล้านถูกต้องไหมครับดูที่ หลักแสน ดังนั้นตอบได้เลยนะครับ ประมาณ18ล้าน และเดือนมีนาคม เต็มล้านอันนี้เป็นเลข4ถูกต้องไหม เป็น21ล้านเลข4ปัดลง เร็วไหมครับเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าน้องๆรู้ก่อนว่าโจทย์ต้องการอะไรแล้วเราไปมองหา ในคำถามจะง่ายกว่าเนาะโอเคอันนี้ก็จบไปแล้วกับการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้าน เดี๋ยวเรามาดูซิถัดไป โอเค ก็จบไปแล้วกับบทที่1นะครับน้องๆ พี่หมูดีใจมากๆนะที่น้องๆที่เรียนมาจนถึงตอนนี้นะครับก็คือจบบทที่1แล้วนะมันมีทั้งหมด4หัวข้อนะครับอยากให้น้องๆค่อยๆฝึกทำนะลองดูไปด้วยกันนะครับส่วน คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวพี่หมูก็จะขึ้นบทที่2กันนะครับแล้วอย่าลืมติดตามกันนะกับพี่หมูนะครับของสถาบัน FindUsTutor แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม.1 สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่อมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย